สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทายไพ่ชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมนะคะ ราศีพฤษภธาตุดินก็จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนโดยประมาณนะคะ จับไพ่เดือนนี้ก็เหมือนกันสองชุดก็คือ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา และก็ไพ่ The Hermit เป็นไพ่แห่งสติปัญญานักบวช ก็ค่อนข้างจะสันโดษนะคะ ส่วนไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาก็จะเป็นไพ่นำโชค เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงด้วยมรดกที่ดิน ไพ่ตัวตนจับได้ King of Wands ก็คือราชาคทา ชาวพฤษภนี่ปกติก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็อดทน คืออดทนต่อเนื่องนะคะ เดือนนี้ก็จะมีความเป็นผู้นำสูงวิสัยทัศน์กว้าง ช่างเจรจา มีวาทศิลป์ คิดก่อนพูด คนทั่วๆไปก็จะเดาไม่ถูกนะคะว่าท่านคิดอะไรอยู่ คือเก็บความรู้สึกได้เก่งนะคะ ขยันรับผิดชอบ แล้วก็แต่เฉพาะเดือนนี้ความคิดของท่านก็อาจจะอ่อนไปนิดนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเหงาๆ ห่างการเข้าสังคมไปบ้าง ไพ่สรุปก็ได้กงล้อแห่งโชคชะตาเหมือนกันนะคะ ก็ยิ่งจะแสดงว่าพฤษภเดือนนี้ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ในสิ่งที่ทำอะไรที่ที่วาง บางทีอาจจะเป็นลาภลอยในสิ่งที่ว่าเราก็คิดคิดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ มันก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามารวมถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิต วิถีชีวิตการทำงาน การได้โชค ชาวพฤษภอาจจะเจอเรื่องเครียดมาสักพักหนึ่ง ก็อาจจะเบาใจขึ้นหน่อย หาทางออกที่ถูกทางขึ้น หลายอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นมา ในความรู้สึกที่ว่าเราท้อแท้หรือว่าเออเหนื่อยๆซึมเศร้าก็จะหายไป ท่านอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับทางด้านงานหรือว่าสุขภาพและสิ่งแวดล้อมบ้างนะคะ หรืออาจจะทบทวนถึงสิ่งที่ผิดพลาดที่ผ่านมา มาด้านการงานการเรียนการศึกษานะคะ ก็ปัญหาที่มีที่เกิดขึ้นก็จะแก้ผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งอาจจะใช้ความอดทนหรือว่าใช้ทักษะมากหน่อย เดือนนี้ก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าต้องทำงานคนเดียวนะคะ อาจจะโดดเดี่ยวไปหน่อยไม่ค่อยได้เข้าสังคม ก็อาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ตอนนี้เขาก็ work from home นะคะ งานทางด้านเจรจาสื่อสารหรือโซเชียลอะไรพวกนี้ก็ไปได้ดีค่ะ มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนงานย้ายที่ทำงานย้ายที่พักอาศัย บางคนก็อาจจะต้องถึงกับอาจจะต้องออกจากงานนะคะ มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต Wheel of Fortune นี้ก็จะเปลี่ยนชีวิตหน้าที่การงานหรือว่าตำแหน่งหน้าที่ ก็จะมีผู้ใหญ่ที่เมตตาช่วยเหลือ ระวังเรื่องนินทาถูกหลอกหรือว่าถูกหักหลัง ทำข้อมูลสำคัญหาย ยุคนี้ค่ะจะหมายถึงการพวกใช้มือถือหรือระบบสื่อสารต่างๆ การขโมยการแฮ็กข้อมูลทางด้านการเงิน มีคู่ค้าหรือว่าจำเป็นจะต้องติดต่อทำสัญญาหรือพูด หรือแค่แค่พูดตกลงเนี่ย ก็จะต้องระวังด้วยนะคะ อาจจะมีตุกติกบ้าง คือบางทีก็อาจจะไม่ไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย แต่อาจจะทำอารมณ์ทำให้ท่านอารมณ์ไม่ค่อยจะดี อาชีพที่ไปได้ดีก็พวกเกี่ยวกับพวกขนส่ง เดลิเวอรี่ หรือว่าพวกซื้อขายบ้านรถยนต์ เศรษฐกิจอย่างนี้ก็ ก็สามารถทำได้นะคะ บางทีก็เป็นรถมือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะ อย่างเช่นประกัน ประกันรถ ประกันสุขภาพค่ะ การเงินโชคลาภนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะเสียเงินพวกเงินเกี่ยวกับซ่อมรถซ่อมบ้าน แต่จะหนักไปทางซ่อมบ้านนะคะ หรือไม่ก็ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าคนในครอบครัว มีคนมายืมเงิน หรือไม่ท่านก็ต้องใช้เงิน ใช้เกี่ยวกับพวกบริจาค หรือว่าเอาไปทำเกี่ยวกับช่วยเหลือผู้อื่น ก็มีโอกาสสำหรับโชคนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ได้โชคก้อนใหญ่ ถูกหวยรวยหุ้น ถูกรางวัลได้มรดก ได้ผลประโยชน์ จากเงินประกันสลากออมสินต่างๆ เงินปันผล รวมถึงมีรายได้พิเศษจากอาชีพที่สองด้วยนะคะ การเงินโชคลาภนี่มันมีไพ่ตัวหนึ่งที่หมายถึงว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกไงทุกขลาภใช่ไหมคะ เวลามีลาภมาก็จะต้องมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ย วิธีที่ที่จะแก้ทำให้ดีขึ้นท่านก็อาจจะไปทำบุญ ตามศรัทธาตามกำลังทรัพย์ของท่านนะคะ ก็ปัญหานี้ก็จะหมดไปค่ะ ครอบครัวความรักนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะมีคนมาแอบชอบท่านนะคะ ก็เป็นคนในเครื่องแบบข้าราชการ สำหรับบางคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีแยกกันอยู่ หย่าร้างหรืออาจจะจะต้องทำงาน จะต้องอยู่ห่างไกลจากครอบครัวนะคะ ในเรื่องความรักก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกนะคะ หรือไม่เราก็อาจจะไปรักคนที่ อายุมากกว่า หรือว่า เอ่อรักต่างวัย หรือว่าความไม่เหมาะสม ก็ต้องระวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการถูกหลอกหรือว่าถูกหักหลัง ด้านสุขภาพก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับทางตา ความดันโลหิต ความดันโลหิต โรคเกี่ยวกับสายตา หรือว่ากล้ามเนื้อแผ่นหลัง โรคเกี่ยวกับกระดูกและฟัน ทำฟันจัดฟัน นอกจากเรื่องโรคระบาดที่ว่าเราก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าโรคระบาดนี่ก็สำคัญมาก ไพ่มรณะนี่จับได้เดทนะคะ ก็เป็นเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะต้องไปโรงพยาบาลหาหมอตรวจสุขภาพ หรือรวมไปถึงงานขาวดำ และว่าการเดินทางไกลด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ในบ้านก็อาจจะเจ็บป่วย รวมถึงบุตรบริวารแล้วก็สัตว์เลี้ยง ฟังแล้วก็บางทีก็ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะบางทีเราไปหาหมอก็เจ็บไข้ได้ป่วยนิดๆหน่อยๆไม่ไม่ไม่เราก็อย่าเพิ่งไปกังวลว่ามันจะต้องร้ายแรงนะคะเพียงแต่ว่าโอกาสที่เราจะไปหาหมอมันก็มี การเปิดไพ่นี่ก็จะแสดงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนะคะเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น ซึ่งก็อาจจะมีทั้งด้านดีไม่ดีแล้วก็กลางๆปัญหาหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตของแต่ละคนแต่ละอาชีพที่ท่านทำฟังแล้วท่านก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่ก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามศักยภาพสติกำลัง แล้วก็เพิ่มการทำบุญกุศลสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อส่งเสริมให้สิ่งที่ดี เนี่ยดีมากยิ่งยิ่งขึ้น เรื่องดีๆเราก็จะได้สมหวัง สำหรับ พวกเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าที่เราเป็นศัตรูเราที่เห็นตัวตนหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ว่าเราไม่เห็นเนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้นะคะเราทำบุญแล้วก็อุทิศให้กับเขาไป สรุปเดือนนี้ก็ทางด้านดีก็คือมีโชคอย่าง อาจจะนึกไม่ถึงอาจจะเป็นข่าวดีหรือว่าเงินทอง ซึ่งส่วนน้อยอาจจะเป็นทุกขลาภ หรือบางทีอาจจะจะเหมือนกับว่าคำว่าทุกขลาภนี่บางทีหมายถึงว่าเรากำลังจะได้อยู่แล้วใช่แต่ว่าพลาดไป ก็ไปทำบุญบ้างนะคะนิดๆหน่อยๆอย่างที่บอกนะคะคือลาภะมันก็มีจัดเมนนะคะกับหัว แล้วก็อาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือว่าญาติป่วยโดยเฉพาะเพศชายนะคะ การเสริมดวงก็ แจ้งบอกไปแล้วนะคะก็คือทำบุญตามศรัทธาไม่เดือดร้อนตัวเอง ก็จบแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่กรุณารับฟังคลิปจนจบ หวังว่าชาวพฤษภทุกท่านจะมีความสุขแล้วก็โชคดีในเดือนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Khun Me Ong ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ